ให้สายฝนกระหน่ำเส้นทางขวากหนามมากมายบาดเจ็บมีแผลเจียนตายแต่ใจต้องแกล้ง
คลิปนี้สร้างมาเพื่อให้เรียนรู้วิถีชีวิตในญี่ปุ่น การเป็นอยู่ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับผมพบกับแดนประดิษฐ์ Channel นี่ครับผมวันนี้สิ่งที่ได้มา ปลา เรียกปลาไทยนะครับญี่ปุ่นเขาเรียกปลาไทย ดูดิว่าผมจะทำอะไรกินอ๋อมี หมึก โอ้โห ดูนะครับดูนะครับโอ้โหตัว ดูดูดูหืม ดู ใส่หม้อไม่ได้นะครับนี่ ตัวใหญ่ ใหญ่มาก ปลาหมึก ที่ย่าง จิ้มน้ำจิ้มจิ้มแจ่ว จิ้มแจ่วนะครับผมแดนปลาดิบ Channel ไม่ต้อง ปลาดิบดิบอะไรเออเดี๋ยวจัดให้ดูครับผม ไปติดตามกันนะครับเดี๋ยวดู ดูตอนต่อไปครับผมครับ ดูนะครับตัวใหญ่ไม่ใหญ่ครับผม ปลาหมึกก็ตัวใหญ่ โอ้โหเราเน้นแต่ของใหญ่ๆนะครับแดนประดิษฐ์ Channel นี่ปลาหมึก เตรียมผักเตรียม อะไรเรียบร้อยนะครับแดนประดิษฐ์ Channel ดูปลาดูปลา ปลาลงไปแล้วโอ้โหเต็มหม้อครับปลาตัวเบ้อเร่อเลย จัดให้ เน้นๆอะไรๆวันนี้ เมนูเด็ด ปลาหมึก เดี๋ยวจะปลาหมึกนี่ย่างครับนี่ใส่กับ ปลานะครับ ติดตามตอนต่อไปติดตามก่อน แจ๋ว นี่ปลาหมึกเมื่อกี้นะ แล่มาย่างแบบแซ่บๆแซ่บ ปลาก็ใส่ขิงไปแล้ว เดี๋ยว ร้อนร้อนร้อน รอสักพัก สักพักก็จะลงผัก ผักนะครับแป๊บนึงนะครับ แดนประดิษฐ์ประดิษฐ์ Channel อย่าลืมนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ ผักก่อน ดูสีสันโอ้โห น่ากินไหม น่ากินมาก สมชื่อกับแดนปลาดิบชาแนลนะครับเนี่ย โอ้โห หมึกได้มาสดๆ นี่ นี่ พ่อแม่เอ้ย คราวนี้ล่ะ นี่เป็นไงล่ะครับ ผลงานจากแดนปลาดิบชาแนลโอ้โห ปลาตัวเบ้อเร่อนะครับ อาจจะมีปลาหมึกด้วยเนี่ยโอ้โหเครื่อง ครบสุด น่ากินมากเลยครับ มื้อนี้ กับข้าวแสนอร่อย ดูปลาหมึกย่างโอ้โห ปลาหมึกย่าง อร่อยทะลุมิตินะครับอร่อยในสามโลก อ๋อนี่ครับผม อือ เด็ดมากเด็ดมากอร่อยอร่อย น้ำจิ้ม แล้วน้ำจิ้มรสเด็ด ทำเองกับมือนะครับนี่น้ำจิ้ม สูตรแดนประดิษฐ์ Channel น้ำจิ้ม แดนประดิษฐ์ Channel สุดเด็ดโอ้โหปลา โอ้โหไม่ผิดหวังครับวันนี้ ฝากติดตามกันต่อไปนะครับผม ครับสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ นึ่งปลาไทยญี่ปุ่น ตั้งใจทำ หลายครั้งนะครับพอดีเราไปเจอปลาแบบไม่ มันไม่สดไม่อันนี้ครับแล้วก็เพิ่งไปเจอมาวันนี้ทั้งปลาหมึกทั้ง ปลาไทยที่เราตั้งใจไว้ก็เลยเอามาทำให้ดู รับรองว่า สุดเด็ดสุดนี้น้ำจิ้มรสเด็ดจิ้มปลาหมึก คอยดูคอยติดตาม นี่ครับปลาหมึกเราต้องย่างใจเย็นๆนะครับใจร้อนไหมครับ ย่างแบบใจเย็น อืม ช่วยเป็นกำลังใจและติดตามช่องแดนประดิษฐ์ Channel ด้วยนะครับผม ถ้าชอบกดใช่ อย่าลืมกด subscribe ให้แดนประดิษฐ์ Channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับไปเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ โหดูปลาหมึกเลย เลี้ยงน่ารับประทานมากเลยน่ากินมากเลยครับ อืมอันนี้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ชวบ ชวบ เดี๋ยวหนวด หนวด แบบนึง ชวบ วันนี้จัดหนักจัดเต็มกินเต็มที่ สมการรอคอยครับผมอาหารสดๆมันต้องจัดเต็ม กินเต็มที่ครับผม ข้าวสดๆ อร่อยอร่อย หมึกย่าง กับน้ำจิ้มรสเด็ด อร่อยอร่อย อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อย มาแล้วเมนูสุดแซ่บครับผมแดนประดิษฐ์ Channel นี่
ทำเลยค่ะอย่า
นึ่งปลาสดสด
ช้า ครับ รีบอยู่ครับ
ปลานึ่งหรือว่านึ่งปลานะครับ ของเด็ดของดี
ขออนุญาตเช็คแป๊บนึงนะครับไม่รู้ว่า
ของดีแดนประดิษฐ์ ครับ แดนประดิษฐ์ Channel
แจ้ง แจ้งช่องใหม่ให้ให้ทราบพรุ่งนี้แล้วกันครับ
ปลาไทยสุดๆ หวานอร่อย
เอ่อ
มาก
ทีมเจ้าปู่คงจะ คงยังไม่ได้ทำครับ เดี๋ยว น่าจะเป็นพรุ่งนี้
กินยาก
แล้วก็จะแจ้งให้ทราบครับ
กินยากเลยได้สดๆอย่างนี้ครับ อร่อยเลย อุ้ยเข้าไป
ไป เราไปอีกเรื่องหนึ่ง ทำเตรียมไว้เลยค่ะเจ้าปู่หนูจะติด
ข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวญี่ปุ่นไม่ได้ไป ไม่ได้กินเหนียวครับแกกระปัก ข้าวเหนียวเหรอคนไม่เหนียว
คิดอะไรครับ
อืมไม่ใช่ติดตามดูนะติดตามกันต่อไปข้าวเหนียวหรือไม่เหนียว อืม หมึกปลาหมึก สด อืม
อืมไม่ดูดีกว่าครับ
เจียว
ไม่ดูดีกว่า มัน
อร่อย
เขาไม่ได้ว่าให้
อร่อย
เขาไม่ได้บอกชื่อใคร
ครับคนที่เหรอ อืม
คือ ตามความเข้าใจผมนะพูดถึง
พวกผักเค็มๆนี่นะ
กำลังพูดถึงหมาไม่ใช่เหรอ
ตัวไม่โตครับน้อง รสชาติ อืม น้ำมันน้ำปลาหมึก ดูเอาดิ อร่อยมากเลย อืมนานๆจะได้กินดีนะ นานๆจะได้กินของสดๆสักที
มาดามยินบอกให้จำรับเอง
จัดให้
ได้ไง
ทุกท่านรับชมรับฟังกันหน่อย
คือ
ยังไปถึงเช้า
คือตามความเข้าใจของผมนะคือ
อร่อย
พูดถึงหมา แล้วใคร
เกือบกัดนิ้วตัวเองแล้วเนี่ยหยุดไปหน่อยนะ
ไม่
เทียว
ใช่ไหมเขาจะมีชื่อ
ตรงไปสนิมมันไม่ได้เลยเนี่ย
เป็นไรหรอก
แล้วไป
ลดราคาก็มี
อืม
ลดราคามันจะไม่แฝงมันจะไปวางโต๊ะตรงนั้นเซ็ง
ก็
เซ็งเซ็งกว่าสวย สองเซ็งกว่านี่ยังสวย